วันนี้นะครับผมจะไปแจกของขวัญนะครับ ไปดูเลยครับคอนะครับ คือผมจะมาแจกของขวัญคริสต์มาสให้พี่อ่ะ
ของขวัญเลยครับ
อยากรู้ใช่ไหมครับ นี่ครับ
อุ้ยอุ้ย
นี่ครับของขวัญครับ
เฮ้ยพี่
มันเป็นของขวัญปีใหม่ครับ Merry Christmas ครับ Merry Christmas ครับ เอ้าไอสัตว์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ซานต้าเอามาแจกของครับ พี่เปิดไหมครับ เปิดกล่องไหมครับ
เปิดยังไงอะพี่
พูดว่าเปิดครับ
เปิด
เปิดเลย
เอาไอ้คุยนี่
อ้าว
เอาไม่เขาบอกว่าเปิดทำไมอ่ะ เอ้ยเอ้ยแทงผมไหมเนี่ยเขาบอกว่าเปิดอ่ะพี่ ผมก็เปิดดิ
ไป
ก็เขาบอกว่าเปิดอ่ะ จะให้ผมปิดเหรอ ก็พี่บอกว่าเปิดอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ซาต้า
ผมก็เลยเปิดเลย เอาผมผิดตรงไหน
เอ้ยแอปบีแอปบีอยู่ว่าแอปบีว่าอยู่
ผมผิดตรงไหนครับ ฮัลโหลครับ ตอบผมก่อน
เต็มเต็ม
ผมถามว่าผิดตรงไหน
ผิดทุกตรงครับผิดทุกตรงครับอ้าวเลื้อนอีก
เอ อ
ไอเนี่ยนั่นน่ะเรือนนะ
ไม่เลื้อนนะครับ ไม่เลื้อน เขาบอกว่าเปิดเองอ่ะผมก็เปิดหมดเลย
เรือนนะ
ผมไม่สนอ่ะ เขาบอกว่าเปิดเอง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่ผิด
ข้างคุยเลยสัตว์
เอ้าตัด
มาพี่มา
<laughs>